ขอบคุณครับพี่ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อไทยที่รักทุกคนนะครับ พร้อมหรือยังครับที่ให้เพื่อไทยกลับไปเป็นรัฐบาลให้พวกท่านครับ โอ้โหครับไม่น่าเชื่อครับ ฝีมือจริงๆต้องชื่นชมนะครับ ท่านยุทธพงศ์ของเราครับพี่โจ้ของเรานั้นวันนี้มีแฟนๆเยอะแยะมากมายมาเยี่ยมเยียนนะครับแล้วก็แน่นอนครับวันนี้ พรรคเพื่อไทยไม่ได้มาเฉพาะ นโยบายดีๆมาฝากครับ เรานำหมายเลขหนึ่งมาให้พี่น้องประชาชนเลือกครับ วันนี้ครับ การเลือกตั้งกำลังจะเกิดขึ้น สามสิบกว่าวันเท่านั้นครับ พรรคเพื่อไทยอยากจะเชิญชวนทุกท่านแล้วครับ มาร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์มีนายกหญิงคนแรกของประเทศไทยครับพี่น้อง เราต้องมาช่วยกันครับหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของท่านนั้นมีความหมายครับ วันนี้ ดีใจมากๆครับที่ได้มีโอกาสมาพบปะกับพี่น้องชาวสารคามครับ เพราะว่าจังหวัดนี้แหละครับจะเป็นตัวชี้ขาดครับว่าเราชนะประชาธิปัตย์ขาดลอยก็จังหวัดนี้แหละครับพี่น้อง ไม่ต้องห่วงกรุงเทพมหานครครับ ผลสำรวจล่าสุดนั้นพรรคเพื่อไทยแซงประชาธิปัตย์เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง วันนี้ เรามาอีสานครับหลายวันครับท่านเฉลิมเดินสายอยู่อีสานเป็นเดือนครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเชื่อว่า ภาคอีสานนั้นปิดประตูให้กับพรรคประชาธิปัตย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับไม่ต้องมาครับ ต่อให้เชิญมาผมเชื่อว่านายกก็ไม่กล้ามาครับเสื้อแดงมันเต็มทั้งจังหวัดเนี่ยครับจะกล้ามาได้ยังไงครับพี่น้อง เห็นคนคนเดียวใส่เสื้อแดงยังกลัวเลยครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องไม่ต้องกลัวครับวันนี้พรรคเพื่อไทย เราเดินหน้าสู่การเลือกตั้ง เรานำนโยบายดีๆมาฝากผมเชื่อว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่อีกหลายคน มาแนะนำนโยบายดีๆให้กับพี่น้องประชาชน วันนี้เราแข่งกันที่นโยบายครับเพราะฉะนั้นพรรคเล็กพรรคน้อยพี่น้องไม่ต้องไปเลือกครับ นโยบายเขาทำไม่ได้ครับ ถ้าท่านอยากได้ประชาธิปัตย์อยากได้สุเทพบวกเนวินก็เลือกไปเอาไหมล่ะครับพี่น้อง หรือว่าจะเลือกยิ่งลักษณ์และได้ทักษิณเอาไหมครับพี่น้อง นี่แหละครับเพราะฉะนั้นนี่คือพรรคของพี่น้องประชาชน นี่คือพรรคของพี่น้องประชาชน ผมเรียนเลยครับว่าวันนี้ผู้สมัครของเรานั้น เป็นขุนพลคนเก่งของพรรคเพื่อไทยนะครับ ได้ยินชื่อโจ้เนี่ยนะครับพรรคประชาธิปัตย์ขาสั่นทุกคนครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยครับมาสารคามเที่ยวนี้ครับมาเจอมวลชนเยอะขนาดนี้ ผมมั่นใจครับว่าเราจะปักธงที่พื้นที่นี้ได้ แล้วก็นโยบายดีๆท่านเห็นไหมครับ ในเมื่อพรรคเพื่อไทยผลสำรวจทุกสำนักเราเป็นรัฐบาล อย่าไปเลือกเลยครับสสฝ่ายค้านเลือกพี่โจ้เป็นรัฐบาลดีกว่าใช่ไหมครับ งบประมาณต่างๆครับ คือภาษีของพี่น้องประชาชน วันนี้ครับต้องให้ความเป็นธรรมกลับมาสู่สังคมเรา สองมาตรฐานพอกันทีได้หรือยังครับพี่น้อง เรามีวีรชนเก้าสิบเอ็ดคนครับสละชีวิตเพื่อคำคำเดียวคำว่ายุบสภา วันนั้นคนเหล่านั้นครับ ไม่มีโอกาสแม้แต่มาหย่อนบัตรลงคะแนนเลือกตั้ง พวกเราที่รักประชาธิปไตย เราจะทำหน้าที่แทนพวกเขาใช่ไหมครับพี่น้อง เราต้องเอาความยุติธรรมกลับคืนมาความสามัคคีถึงจะเกิดขึ้นในประเทศไทยใช่ไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเลือกเพื่อไทยครับเราจะเอาฆาตกรมาให้พี่น้องประชาชนครับ พี่น้องของเราต้องไม่ตายเปล่าครับ ไม่ต้องไปสนใจครับบางคนบอกว่าพรรคเพื่อไทยเลือกมาก็ไม่ได้เป็นรัฐบาล ผมไม่เชื่อเลยครับพี่น้อง ไม่ผมไม่เชื่อครับว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่ได้เป็นรัฐบาล ก็ลองสิครับมหาสารคามยกจังหวัดเราชนะและเป็นรัฐบาลแน่นอนครับพี่น้อง วันนี้ผมเรียนเลยครับว่าเรามีนโยบายมากมายมาฝากพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องประชาชนต้องเลือกข้างให้ชัดเจนครับ ว่าจะเอาเพื่อไทยหรือว่าจะเอาประชาธิปัตย์เพราะนโยบายดีๆนั้นกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ และผมไม่พูดถึงพี่ชายคนนี้ไม่ได้ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้จตุพรพรหมพันธ์ครับ วันนี้จตุพรไม่ได้มาครับ มาไม่ได้ครับแต่ว่ามีคนหนึ่งจะมาพูดแทนจตุพรเชิญณัฐวุฒิ ใสยเกื้อครับพี่น้อง
พี่น้องทั้งหลายครับ ผมณัฐวุฒิ ใสยเกื้อรายงานตัวเหลือจากที่มันขังครับ เกิดเป็นประชาชนก็ลำบากและเจ็บปวด แค่ต้องการประชาธิปไตยแค่ให้คนไทยเสมอภาคเท่าเทียมแค่ต้องการให้มีความยุติธรรมเป็นมาตรฐานเดียวก็ถูกฆ่าถูกขังพี่น้อง แล้วก็ไม่รู้เป็นอะไร ขังปล่อยขังปล่อยกันอยู่นั่นนะ เอาผมไว้เก้าเดือนปล่อยผมมาสองเดือนเอาจตุพรเข้าไปอีกแล้ว เพราะฉะนั้นพี่น้อง ผมจึงมาบอกพี่น้องว่า วันนี้ถ้าเรามุ่งมั่น กับระบอบประชาธิปไตยถ้าเราต้องการพรรคการเมืองที่ทำงานแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนได้จริงๆเลือกพรรคเพื่อไทยให้ถล่มทลาย สารคามทั้งจังหวัดกาพรรคเพื่อไทยทั้งจังหวัด เขตนี้กายุทธพงศ์จรัสเสถียรทั้งเขต ดูสิเนวินชิดชอบ บอกว่าถึงเพื่อไทยชนะก็จะไม่ได้เป็นรัฐบาลพี่น้องที่เคารพ ถ้าเราชนะก็ต้องเป็นรัฐบาลเพราะเราเป็นรัฐบาลที่มาจากประชาชนใครขวางคุณจะได้รู้ว่าไผเป็นไผ เอาไม่เอา สู้ไม่สู้ พี่น้องครับเราไม่ได้ต้องการจะรบราฆ่าฟันกับใคร ไม่ได้ต้องการไปเกะกะละลานใคร แต่ต้องการให้ประเทศไทยเดินไปอย่างถูกต้องเป็นไปตามกติกาแพ้ก็ให้เป็นแพ้ ชนะก็ให้เป็นชนะ พรรคประชาธิปัตย์ลงเลือกตั้งแข่งกับเราตั้งแต่ปีสี่สี่แพ้ทุกรอบภูมิใจไทยลงคราวนี้จะสูญพันธุ์แน่ๆพี่น้อง ผู้สมัครหลายคนของพรรคการเมืองนี้ พอเห็นว่าคนคิดถึงพ่อใหญ่ทักษิณมากๆเข้า เดินบอกชาวบ้านเหมือนกันว่าเลือกผมเถอะเลือกหนูเถอะผมนี่แหละจะเอาทักษิณกลับมา ชาวบ้านงงถามผมเอาณัฐวุฒิ ทำไมพรรคอื่นก็บอกว่าจะเอาทักษิณกลับมาด้วยยืนยันว่าไม่มีครับเพื่อไทยไม่มีสาขาที่นี่ที่เดียวเบอร์หนึ่งอย่างเดียวไม่มีเบอร์ และไอ้ประเภทที่บอกว่าพรรคให้เลือกเพื่อไทยไปเถอะคนขอของเขาสุดท้ายเขาก็จะเอาทักษิณกลับมาพี่น้องอย่าไปเชื่อถ้าใครมาบอกแบบนั้นให้สวนไปเลยบอกว่าทักษิณอยู่ดูไบไกลมากกว่าจะได้มาต้องใช้เวลาเอาอย่างนี้แล้วกันพิสูจน์ความจริงใจก่อนเอาทักษิณกลับมาเอาเนวินออกไปก่อนได้ไหม เออถ้าอย่างเงี้ยค่อยพอจะน่าเชื่อ หน่อยเนี่ย มานึกว่าคนสารคามคิดไม่ทัน ไม่รู้เสียแล้ว ว่าประชาชนเขารู้ทัน ประชาชนเขาฉลาดพอ พี่น้องที่เคารพครับเลือกตั้งเที่ยวนี้พรรคเพื่อไทยจับได้เบอร์หนึ่งพรรคประชาธิปัตย์จับได้เบอร์สิบเราเสนอยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรี พรรคประชาธิปัตย์วันๆมันไม่ทำอะไรพี่น้องครับชวนแต่จะดีเบตอยู่นั่นนะ ยิ่งลักษณ์บอกปราบยาเสพติดภายในหนึ่งปีอภิสิทธิ์บอกดีเบตกันมา ยิ่งลักษณ์บอกว่าจำนำข้าวเปลือกเจ้าหมื่นห้าข้าวหอมมะลิสองหมื่นอภิสิทธิ์บอกดีเบตกันดีกว่า ยิ่งลักษณ์บอกว่าจะแก้ไขไม่แก้แค้น หมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้าพรรคเพื่อไทยมาทุกปัญหาจะแก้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 ถ้าประชาธิปัตย์มาทุกวันจะกู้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  พี่น้องครับ ขณะนี้ สองปีกว่าๆนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกู้เงินต่างประเทศเป็นหนี้เป็นสินไปแล้วหนึ่งล้านล้านกว่าบาทครับพี่น้อง หมายความว่ายังไงหมายความว่าหนึ่งล้านล้านกว่าที่กู้มาตัดเฉลี่ยต่อหัวนะครับต่อหัวคนไทยเป็นหนี้ในยุครัฐบาลอภิสิทธิ์ต่อคนเจ็ดหมื่นกว่าบาททุกคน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 เจ็ดหมื่นกว่าเจ็ดหมื่นกว่าเจ็ดหมื่นกว่า นั่งข้างหน้าก็เจ็ดหมื่นกว่านั่งข้างหลังก็เจ็ดหมื่นกว่านั่งในเต็นท์อย่านึกว่าจะรอดเจ็ดหมื่นกว่า เป็นหนี้ทุกคนยุทธพงษ์ยืนอยู่ตรงนี้อย่านึกว่าจะรอดเจ็ดหมื่นกว่าเหมือนกัน ณัฐวุฒิก็เจ็ดหมื่นกว่า พี่น้องครับ พรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลคนไทยมีโอกาสจะได้เป็นโน่นเป็นนั่นประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลเป็นหนี้อย่างเดียวครับไม่ได้เป็นโน่นเป็นนั่นเลย เพราะฉะนั้น ประชาธิปัตย์ขึ้นไป บอกว่าเดินหน้าต่อไปชาวบ้านสวนทันทีใครจะไปกับมึง พี่น้อง เดินหน้าไปกับพรรคประชาธิปัตย์เดินไปไหนครับเดินไปกู้ตังต่างชาติเดินไปรบกับกัมพูชาจะเดินไปไหวเหรอ เดินหน้าไปกับประชาธิปัตย์เดินไปไหนครับเดินไปเข้าแถวซื้อน้ำมันปาล์มจะไปไหวเหรอ ตั้งแต่อ้อนแต่ออกไม่เคยเห็น เดินหน้าไปกับพรรคประชาธิปัตย์เดินไปไหนครับเดินไปชั่งไข่เป็นกิโลเดินไปเหรอ นี่ต้องมากับพรรคเพื่อไทยของดีอยู่นี่ พี่น้องที่เคารพครับชาวนามีไหมแถวนี้มีไหมชาวนา เอาถ้ามีฟังดีๆรับจำนำไม่อั้นครับข้าวเปลือกเจ้าเกวียนละหมื่นห้าเอามาเอามาจำนำไม่อั้น ข้าวหอมมะลิเกวียนละสองหมื่นแถวนี้ยังมีบางพื้นที่ติดทุ่งกุลาร้องไห้ใช่ไหม นี่กลางทุ่งกุลาพี่น้องที่เคารพครับผมบอกชาวทุ่งกุลาร้องไห้เมื่อวานยิ่งลักษณ์ชินวัตรเดินลงทุ่งกุลาที่ร้อยเอ็ดเอาบัตรเครดิตเกษตรกรใบนี้ไปบอกกับพี่น้องว่าชาวนาต่อไปปลูกข้าวไม่มีตังซื้อปุ๋ยไม่มีตังซื้อยาไม่ต้องไปหากู้ดอกร้อยละยี่ร้อยละสาม เพื่อไทยทำบัตรเครดิตเกษตรกรให้พี่น้อง ก่อนที่จะได้ข้าวมาขายไม่ต้องจ่ายค่าปุ๋ยไม่ต้องจ่ายค่ายาเอาบัตรเครดิตเดินไปในตลาดเข้าร้านปุ๋ยรูดปืดรูดปืดเข้าร้านยารูดปืดรูดปืด เอาปุ๋ยออกมาเอายาออกมาขายข้าวได้แล้วค่อยเคลียร์ตังกันทีหลังไม่เสียดอกเบี้ยด้วยนี่คือสิ่งที่เพื่อไทยทำให้ เลือกเพื่อไทยเราจะได้มีบัตรเครดิตเกษตรกรใช้เลือกประชาธิปัตย์บัตรประชาชนก็ยังไม่มีใช้ ยังใช้บัตรเหลืองกันใช่ไหม โธ่ไอ้รัฐบาลบัตรสีเอ้ย พี่น้องนี่บัตรเครดิตเกษตรกรเนี่ยครับปลูกข้าวทำนาเอาบัตรเครดิตไม่ต้องปวดหัวไปซื้อปุ๋ยซื้อยาแล้วพอครบรอบก็หักบัญชีที่เหลือก็เป็นกำไรหมื่นห้าต่อเกวียนไม่ใช่เล่นๆสองหมื่นหอมมะลิไม่ใช่เบาๆคุณปูยิ่งลักษณ์ลงทุ่งกุลาร้องไห้เมื่อวานพอประกาศว่ารับจำนำข้าวเจ้าหมื่นห้ารับจำนำหอมมะลิสองหมื่นพี่น้องครับจากทุ่งกุลาร้องไห้ไม่มีกลายเป็นทุ่งกุลาหัวเราะไปหมดแล้ว ทุ่งกุลาไม่ร้องไห้แล้วครับเพราะมีบัตรเกษตรกรใช้ทุ่งกุลาไม่ร้องไห้แล้วเพราะว่าข้าวมันราคาดีทุ่งกุลาหัวเราะว้า เอาวันนี้มาพูดกลางทุ่งกุลาเราทำให้ทุ่งกุลากลายเป็นทุ่งกุลาหัวเราะโดยนโยบายพรรคเพื่อไทยหน่อยผมนับหนึ่งสองสามหัวเราะเลยนะ ยังไม่ได้นับ ทุ่งกุลาร้องไห้ไม่มีแล้วมีแต่ทุ่งกุลาหัวเราะว้า ว้า นี่ ต้องอย่างนี้ครับ ที่พรรคเพื่อไทยมันมีของดีให้ ยาเสพติดมากมายหน้าหนังสือพิมพ์มีแต่ข่าวยาเสพติดไม่เว้นแต่ละวันลูกฆ่าพ่อพ่อฆ่าแม่เมียฆ่าผัวผัวฆ่าเมียเพื่อไทยกลับมาปราบยาเสพติดเด็ดขาดภายในหนึ่งปีเอาไม่เอา ชอบไม่ชอบ ลูกหลานเรียนจบปริญญาตรีทำงานเงินเดือนขั้นต่ำแต่เดิม แปดพัน เก้าพัน เพื่อไทยเป็นรัฐบาลปริญญาตรีรับทันทีเดือนแรก หมื่นห้าพัน เอาหรือไม่เอา ค่าแรงงานขั้นต่ำพี่น้องเราไปขายแรงงานแบกหามทำงานโรงงานค่าแรงขั้นต่ำเดี๋ยวนี้สองร้อยเศษเศษเพื่อไทยเป็นรัฐบาลหัวละสามร้อยต่อวันเอาหรือไม่เอา ชอบหรือไม่ชอบ เชียร์หรือไม่เชียร์ จะเดินไปกับพรรคประชาธิปัตย์หรือมากับเพื่อไทย แมนมาทั้งพี่มาทั้งพี่ พี่น้องที่เคารพครับ ปราบปรามยาเสพติดเด็ดขาดก็บอกไปแล้วกองทุนหมู่บ้านชอบไม่ชอบ ชอบไหม หมู่บ้านละล้านถึงมือหรือยัง ได้กู้หรือยัง ใช้คืนหมดหรือยัง แสดงว่าเป็นเอกภาพกันทุกจังหวัดครับ พอถามว่าใช้หนี้คืนหรือยังยัง บางคนบอกว่ากูเลือกเพื่อไทยแน่นอนอยู่แล้วแต่มึงข้ามเรื่องนี้ไปก่อน ไอ้เรื่องใช้หนี้นี่อย่ามาพูดแถวนี้ ใจไม่ดี พี่น้องไม่ต้องห่วงเดิมเนี่ยให้หมู่บ้านละล้านตั้งแต่ปีสี่สี่ทักษิณจัดให้เที่ยวนี้ถ้าเพื่อไทยกลับมามีอยู่แล้วหมู่บ้านละล้านเอาไปเพิ่มอีกหมู่บ้านละล้านเป็นสองล้านเอาหรือไม่เอา เชียร์หรือไม่เชียร์ โอท็อปก็จะกลับมาขยายตลาดโอท็อปนายกทักษิณไปอยู่ทั่วโลกมีเพื่อนมีมิตรมากมายเปิดตลาดไว้ให้กับโอท็อปไทยแล้วทั่วโลกชอบหรือไม่ชอบ เพื่อไทยกลับมามิตรทั่วโลกจะมาลงทุนเพื่อไทยกลับมาประชาชนจากทั่วโลกเขาจะมาท่องเที่ยวเพราะเห็นว่าบ้านเรามีคุณภาพถ้าเพื่อประชาถ้าประชาธิปัตย์กลับมานอกจากไม่มีเพื่อนแล้วยังมีตีนจากต่างประเทศเข้ามาเต็มไปหมด พี่น้องที่เคารพครับ ผมเรียนพี่น้องอย่างนี้ครับว่า เลือกพรรคประชาธิปัตย์ มีแต่ปัญหาที่รออยู่ ท่านจำได้ไหมสมัยนายกทักษิณปีสี่เจ็ดปลายปีเกิดสึนามิ โอ้โหล่มจมกันแถวภูเก็ตพังงานายกทักษิณกำลังหาเสียงอยู่ยกมือบอกเลยว่าหยุดหาเสียงก่อนตอนนั้นจะเลือกตั้งปีสี่แปดครับหยุดหาเสียงทันทีนั่งเฮลิคอปเตอร์ลงบัญชาการที่ภูเก็ตพังงานานาชาติเขายอมรับเขาตบมือบอกว่านายกคนนี้มีความสามารถนี่มันต้องแบบนี้ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะน้ำท่วมปักใต้พี่น้องครับสี่ห้าวันก็แล้วยังไม่ไปคนปักใต้เห็นแต่สรยุทธ์ช่องสามนึกว่าไอ้นั่นเป็นนายกรัฐมนตรีครับ พอคนใต้โวยมากเข้าอภิสิทธิ์ก็ไปผมก็โทรถามพรรคพวกปักใต้ ว่าเป็นยังไงวะนายกไปเยี่ยมน้ำท่วมบ้านมึงเป็นไงบ้าง พรรคพวกบอกว่าเออถ้ากูรู้ว่านายกมาอย่างนี้กูเอาแหไปด้วยก็ดี ถามว่าทำไมต้องเอาแหไปด้วยนายกมามันบอกว่าก็ไม่เอาแหไปได้ยังไงล่ะ ไอ้คนน้ำท่วมเนี่ยอยู่ข้างล่าง น้ำถึงอกแล้ว นายกอยู่บนรถทหาร มายังกระนางสงกรานต์โบกมือยิ้มอยู่บนรถ ชาวบ้านก็เห็นนายกจะวิ่งเข้าไปหาบอกความเดือดร้อนจังหวะที่วิ่งเข้าไปพี่น้องครับรถทหารวิ่งคลื่นน้ำกระชอกเข้าปากชาวบ้านพูดไม่ออกอีกครับน้ำท่วมปาก นี่มันผิดกัน ของจริงอยู่ที่นี่ โอ้โหตอนที่เขาชั่งไข่ไก่เป็นกิโลขายกันนะพี่น้องครับผมอยู่ในคุกตกใจเกือบแหกคุกออกมา ไม่เคยคิดไม่เคยฝันครับ แล้วนโยบายนี้ประชาธิปัตย์เขาไม่ได้คิดเองนะอย่าไปว่าเขาเขาจ้างบริษัทฝรั่งออสเตรเลียคิดออสเตรเลีย เอาเงินค่าคิดให้ช่างไข่หกสิบเก้าล้านครับ นโยบายอย่างนี้มีตังอย่างเดียวทำไม่ได้ครับต้องโง่ด้วยถึงทำครับพี่น้องครับ แล้วคนเดือดร้อนครับอยู่ในคุกเวลานั้นเนี่ยแล้วเดือดร้อนกันทั้งประเทศเพราะแต่ก่อนเนี่ยไอ้ขายเป็นลูกๆเนี่ยมันง่าย จะกินข้าวง่ายๆก็กะเพราไก่ไข่ดาวจบแป๊บเดียวได้กินครับ พออภิสิทธิ์ประกาศชั่งไข่เป็นกิโลขายตอนนั้นเนี่ยยุ่ง ญาติไปเยี่ยมไอ้คนติดคุกก็บอกว่าเอาวันนี้สั่งกะเพราไก่ไข่ดาวมาให้กล่องนึง ญาติบอกได้ถ้ากะเพราไก่เฉยๆเอาไปเลยแต่ถ้าไข่ดาวด้วยมึงต้องรอหน่อย ไอ้คนในคุกบอกอ้าวทำไมต้องรอล่ะญาติสวนทันทีก็มึงไม่บอกนี่ว่าเอากี่ขีด ดูมันทำเข้าไปได้ครับ โชคดีผมออกมาจากคุกไอ้เรื่องขายไข่เป็นกิโลนี่เบาไปแล้วอภิสิทธิ์บอกว่าชั่งไข่เป็นกิโลขายนี่จะทำให้ราคาถูกลงมันถูกลงจริงไหม ไม่จริงอะมันแพงขึ้น ผมออกมาจากคุกครับอ่านหนังสือพิมพ์เขาบอกว่าราคาไข่ขึ้น พอราคาไข่ขึ้นอ่านหนังสือพิมพ์เจาะลงไปเขาบอกว่าเหตุที่ราคาไข่ขึ้นเพราะมีคนไปปั่นราคา ขึ้นชื่อว่าไข่พี่น้องครับถ้าใครไปปั่นมันขึ้นทั้งนั้นแหละครับ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวที่ปล่อยให้คนปั่นไข่จนขึ้นพี่น้องครับ แล้วพอไข่ขึ้นมาแล้วผมก็ดูว่ารัฐบาลจะแก้ปัญหายังไงรัฐบาลแก้ปัญหาโดยการประกาศตรึงไข่เอาไว้ ผมก็ถามว่าจะตรึงไว้ทำไมวะเขาบอกว่าตรึงเอาไว้เพื่อไม่ให้มันขึ้นสูงกว่านี้ผมบอกว่าไม่ได้มึงต้องเอาลงมาก่อนแล้วค่อยตรึงไอ้บ้า จะปล่อยให้ขึ้นคาอยู่ได้ยังไง นี่คือสภาพของพรรคประชาธิปัตย์ ผมพูดถึงไข่ไก่นะพี่น้อง พี่น้องก็คิดถึงไข่ไก่ใช่ไหมครับ แต่แววแววตาบางคนผมไม่สบายใจเลยทีเดียว เอ้าพี่น้องก่อนที่จะพูดต่อมีทายาทของผู้เสียสละเพื่อประชาธิปไตยนักสู้ผู้กล้าผู้ยืนเคียงข้างประชาชนมาด้วยคนหนึ่งใจโชว์ตัวหน่อยมาลงสมัครบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยด้วยขัตติยาสวัสดิผลลูกสาวเสแดงครับ นี่ ลูกสาวเสแดง ก็มาอยู่กับเรา ผู้เป็นพ่อเสียสละชีวิตเพื่อการต่อสู้ของประชาชนผู้เป็นลูกก็ประกาศปักหลักยืนต่อสู้กับพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยเอาไม่เอา เชียร์ไม่เชียร์ พี่น้องครับเลือกเพื่อไทยไม่ใช่เท่านี้นะไม่ใช่เท่านี้ ผมอยากจะบอกพี่น้องว่ายังมีนโยบายอีกมากมายอบตวันนี้ไม่รู้ว่าอบตไม่รู้ว่าเทศบาลมาบ้างไหมแต่บอกไปเลยครับถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลทุกอบตที่งบประมาณยังไม่ถึงสิบล้านจะเพิ่มให้เป็นสิบล้านทุกอบต ทุกท้องถิ่นครับ พี่น้องครับถ้าท้องถิ่นที่ไหนงบประมาณไม่ถึงยี่สิบล้านเอาไปเลยเพิ่มให้เป็นยี่สิบล้านนี่นโยบายจากพรรคเพื่อไทย ไม่ได้ให้ใครคนใดคนหนึ่งให้กับท้องถิ่นเอาไปรับใช้ประชาชนให้กับท้องถิ่นเอาไปแก้ปัญหาให้กับชาวบ้าน ปรากฏว่าพอพรรคเพื่อไทยเดินเปิดนโยบายแบบนี้พี่น้องครับคุณยิ่งลักษณ์แกยิ้มสวยยิ้มงามมาในนามนายกทักษิณโพขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอาเมื่อวานคนตกใจกันทั้งประเทศโพออกมาบอกว่าในกรุงเทพมหานครยิ่งลักษณ์แซงอภิสิทธิ์ไปแล้วครับ อภิสิทธิ์เครียดหนักนะครับเพราะโพกรุงเทพก็แพ้ และความเครียดของคนนี่บางทีมันลำบากครับ มันเครียดกันถึงขนาดว่ามีข่าวคุณหญิงคนหนึ่งออกมาตบทีมงานหาเสียงของพรรคเพื่อไทยแล้วครับพี่น้องเมื่อวานนี้ครับ อายุหกสิบสองปี อ้างว่าขบวนแห่หาเสียงของเราเปิดเสียงดังแกทนฟังไม่ได้ออกมาไล่ตบคนของเราดีผมไม่อยู่ด้วยถ้าผมอยู่ด้วยผมถามว่าป้าจะบ้าหรือไงทีมงานหาเสียงจะให้เดินจงกรมหรือยังไง มันก็ต้องเปิดลำโพง เข้าหาเสียง นี่มาตบเรื่องยังเป็นความกันอยู่ที่โรงพักคนโทรมาหากันทั้งประเทศบอกว่าณัฐวุฒิไหนว่าแกเป็นนักสู้วะ คนของเราถูกตบแกไม่ช่วยเหลือไม่ออกไปสู้เลยเป็นนักสู้แบบไหนวะ ผมบอกว่าพี่น้องใจเย็นๆ เหตุการณ์นี้ให้พี่น้องนึกถึงหนังไทยเอาไว้ หนังไทยโดยทั่วไปนางเอกมักจะถูกตบในตอนแรกๆเสมอครับ นี่เป็นการลงมือของนางอิจฉาครับพี่น้องครับ มันตบนางเอกในช่วงแรกแต่ตอนสุดท้ายนางเอกจะชนะถล่มทลายและตอนสุดท้ายคือวันที่สามกรกฎาคมครับนางเอกมาแน่ พี่น้องครับ เอส เอ็ม แอล ชอบไม่ชอบ หมู่บ้านขนาดเล็กถ้าเพื่อไทยมาเพิ่มให้หมดครับหมู่บ้านขนาดเล็กเอาไปเลยสามแสนหมู่บ้านขนาดกลางเอาไปเลยสี่แสน หมู่บ้านขนาดใหญ่เอาไปเลยห้าแสน หมู่บ้านขนาดใหญ่มากยังไม่มีให้ลดลงมาเป็นหมู่บ้านขนาดกลางเอาไปสี่แสนนั่นแหละ เอาไม่เอา ชอบไม่ชอบ มาทั้งพี่มาทั้งพี่ พี่น้องที่เคารพครับ ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลลูกหลานเรามันจะได้ใช้คอมพิวเตอร์ตั้งแต่อ้อนแต่ออกนี่ตัวเล็กๆอย่างนี้ครับอ๋อไม่นี่นี่ไม่ไม่ใช่เด็กแล้วล่ะเอาเด็กๆผมเห็นแกตัวเล็กนึกว่าเด็กประถม อ่ะ แม่เด็ก ไม่มีปัญหานี่ทั้งพ่อทั้งแม่ฟังเอาไว้ ไอ้ลูกหลานเราที่มันเรียนชั้นประถมเนี่ยนะป หนึ่งปสองปสามปห้าปหกเนี่ยนะมันจะได้คอมพิวเตอร์ ถือไปโรงเรียนทุกวันให้ไปเลยเขาเรียกแท็บเล็ตแท็บเล็ตเอาไม่เอา ไอ้แท็บเล็ตที่ว่าเนี่ยมันอันใหญ่กว่าฝ่ามือหน่อยนึงเนี่ยแล้วลูกหลานก็จะได้ใช้คอมพิวเตอร์ มันก็จะได้เป็นคอมพิวเตอร์กันตั้งแต่เด็กท่านนึกดูสิครับลูกหลานเรามันจะโก้ขนาดไหน ออกจากบ้านไปนั่งจิ้ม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 คอมพิวเตอร์เข้าอินเทอร์เน็ตได้ทุกบ้านที่มีลูกมีหลานถือแท็บเล็ตของพรรคเพื่อไทยพี่น้องครับต่อไปเนี่ยใครจะเช็คข้อมูลให้ลูกหลานเช็ค ไอ้หำเอ้ย มึงกดดูราคาข้าวที่ตลาดญี่ปุ่นสิ อีพ่อรอแป๊บกดจบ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 บอกมาเลย อีหลาเอ้ย มึงกดดูสิ ว่าบินลาเดนน่ะตายจริงไหม เอาแม่ใหญ่รอแป๊บหนึ่งกดจิ้ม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  ไอ้หำเอ้ย มึงกดดูสิเขาซื้อขายไข่กันโลเท่าไหร่ ลูกหลานบอกว่าไม่ต้องกดแล้วเอาคอมพิวเตอร์ไปเขวี้ยงหัวให้คนคิดเลยดีกว่า ไอ้นโยบายเนี่ยพี่น้อง one tablet per child หมายความว่าอะไรเด็กหนึ่งคนถือแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์แล้วมันไม่ใช่ใช้แต่เด็กพ่อแม่มันจะได้ใช้ด้วย ลูกเอาไปจิ้มที่โรงเรียนพอกลับบ้านก็ผลัดให้พ่อให้แม่ได้จิ้มบ้าง กินข้าวเย็นกันเสร็จนั่งล้อมวงลูกจิ้มทีพ่อจิ้มทีแม่จิ้มทีแม่จิ้มทีพ่อจิ้มทีลูกจิ้มทีลูกจิ้มทีพ่อจิ้มทีแม่จิ้มทีพอตกดึกลูกไปนอนเหลือพ่อกับแม่ก็ผลัดกันจิ้มคนละที นี่ ก็มี เพื่อไทยจัดให้เอาไม่เอา ชอบไม่ชอบ เชียร์ไม่เชียร์เบอร์อะไร ทุ่งกุลาร้องไห้ไม่มีมีแต่ทุ่งกุลาหัวเราะใช่ไหม ต้องหัวเราะด้วย ทุ่งกุลาหัวเราะ ยอดเยี่ยมจริงๆแล้วอย่างนี้มันจะแพ้เขาได้ยังไง นายเนวินชิดชอบนายสุเทพเทือกสุบรรณพูดตลอดเวลา ว่าถึงเพื่อไทยชนะจะไม่ได้เป็นรัฐบาลผมถามว่าใครมันจะมาขวางเจตนาของประชาชน พี่น้องที่เคารพครับเดี๋ยวคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรกำลังจะมาแล้ว มาแล้วเอ้าก่อนที่คุณยิ่งลักษณ์จะขึ้นเวทีเราทบทวนนโยบายหน่อยที่ผมบอกไปเนี่ยเดี๋ยวถามว่าอะไรเท่าไหร่พี่น้องตอบมาเลยนะ โอเคไหม เอาพร้อมนะ เตรียมตัว ข้าวเปลือกเจ้าเกวียนเท่าไหร่ ต้องเสียงดังกว่านี้ เปลือกเจ้าเกวียนเท่าไหร่ เปลือกเจ้าเกวียนเท่าไหร่ หอมมะลิเกวียนเท่าไหร่ ปราบยาเสพติดในกี่ปี โอท็อปเอาไหม สามสิบบาทเอาไหม เอส เอ็ม แอล บ้านเล็กเท่าไหร่